กองสลากพลัสแตก สี่สิบแปด ล้าน คุณผู้ชมครับ ล่าสุดหวยออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลขท้าย สอง ตัวครับ แปดสิบสาม นะฮะ ใครซื้อใครถูกก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ส่วนรางวัลที่ หนึ่ง ครับ เก้าสองเก้าสามสามสอง นะครับ ซึ่งงวดนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูไลฟ์ของพี่น็อตนะฮะ กองสลากพลัสเนี่ย แหมสุดจริงนะครับ มีคนถูกรางวัลที่ หนึ่ง กับกองสลากพลัสเนี่ยหนึ่งคนถ้วนนะครับ ก็เป็นหนุ่มเชียงใหม่เมื่อกี้นั่งดูไลฟ์สดอยู่แล้วก็ อินอ่ะอินอยากให้เป็นเราแม่งนะฮะ แต่ว่างวดนี้เป็นหนุ่มเชียงใหม่นะครับหนึ่งคนถูกทั้งหมด แปด ใบ สี่สิบแปด ล้าน สุดจริงนะฮะ นั่นถือว่าก็เอาง่ายๆภาษาบ้านเราก็แบบกินเต็มอ่ะกินเต็มเต็มเน้นๆคนเดียวเทียว สี่สิบแปด ล้าน คือหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาเขาซื้อไปเยอะเขาจำไม่ได้ว่าว่าถูกกี่ใบอะไรเงี้ยพอพี่น็อตแกบอกว่าเออถูกทั้งหมด แปด ใบเขาพูดมาคำหนึ่งเขาบอกโอ้ว้าวนะโอ้โอ้ว้าวแบบแม่เหมือนคนชิวๆถูกเลขท้ายสองตัวแต่จริงๆถูก สี่สิบแปด ล้านอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมฮะก็สำหรับใครที่แบบ พี่ผมก็งงนะเนี่ยตามกองสลากเอ่อกองสลากพลัสมานานมากนะฮะแต่ก็มีมีถูกรางวัลเล็กๆบ้างแต่แบบ อยากถูกรางวัลใหญ่บ้างอะไรเงี้ยใครที่แบบอยากจะรอลุ้นนะฮะคือผมอะเป็นคนหนึ่งที่แบบนั่งติดจอไงรอลุ้นรางวัลกับไอกองสลากพลัสเขาเนี่ยนะฮะก็รอลุ้นนะครับใครที่อยากรอตอนนี้ก็สามารถเหมือนเหมือนพี่น็อตเขาบอกว่าจะเปิดขายวันที่เจ็ดมั้งงวดหน้างวดหน้าเปิดขายวันที่เจ็ดนะครับก็ยังไงเดี๋ยวรอรอดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS รอ เดี๋ยวดูก่อนว่างวดหน้าผมดูข่าวให้ว่างวดหน้าเขาเปิดได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูคนที่อยากซื้อกับกองสลากพลัสซื้อในเว็บได้ซื้อในเว็บได้นะครับอ้าวก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับหนุ่มเชียงใหม่รวมถึงคุณผู้ชมนะฮะที่ซื้อจากหลายๆที่มาแล้วถูกรางวัลด้วยนะครับแหมแปดสิบสามสุดยอดจริงๆฮะ